สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกคนไปทัวร์โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนุปถัมภ์ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดเช็คอินของโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนุปถัมภ์หรือว่าโรงเรียนยปนั่นเองค่ะ